สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กเจอกันวันนี้ก็เมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะ เมนูของป้าเล็กวันนี้นะคะก็จะเป็น กากหมูคั่วพริกเกลือค่ะ กินกับผักสดนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ กากหมูคั่วพริกเกลือคำแรก ต้นหอม เมนูง่ายๆแต่อร่อยมาก โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเมนู ที่แนะนำเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นกากหมูที่ป้าเล็กซื้อสำเร็จรูปเนาะ ถ้าเป็นกากหมูที่เราเจียวเองจะอร่อย อร่อยกว่านี้หลายเท่าค่ะ แล้วก็ต้อง มีกระเทียมเยอะๆกว่านี้นิดนึง วันนี้กระเทียมหมดมีน้อยน้อยไปนิดนึงนะคะนี่ สักคำไหมคะ อร่อยค่ะ ประกาศย้ายปลูกปลอดสาร ถึงแม้ว่าจะเป็นผักปลอดสารก็ต้องล้างดีๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีไข่พยาธิ อร่อยมาก เราซื้อ กากหมูสำเร็จเอามาทำค่ะ มาทำคั่วพริกเกลือ จริงๆก็ซื้อ มันหมูมาเจียวแหละ แต่ไม่มีเวลาเจียว ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าอยากกิน <laughs> อร่อย แต่นี่มันเป็นกากหมูสำเร็จรูปมันก็จะมีรสเค็มมานิดนึงนะคะ เราก็ เวลาเราปรุงเราอย่าใส่เยอะค่ะ อย่าใส่เกลือเยอะ แล้วก็อย่าใส่ ผงปรุงรสเยอะ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มกินไม่ได้นะคะ ถ้าซื้อกากหมูสำเร็จรูปมา ให้ชิมกากหมูแล้วก่อน แล้วค่อยทำ อร่อย จะได้ที่กระเทียมไปเล็กน้อยไป น้ำซุปค่ะ ฟักตุ๋นมะนาวดอง ต้มใหม่นะคะ ไม่ใช่หม้อเก่า หม้อนี้หม้อใหม่ ชอบกิน ต้มบ่อยๆ อิ่มแล้วค่ะ ข้าวกากหมูคั่วพริกเกลืออร่อยมากๆนะคะ เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อร่อยมากแต่อย่ากินบ่อยนะคะ ไม่ดีเนาะคอเลสเตอรอลเนาะก็เดี๋ยวเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ